ต่อไปจะเป็นการหาเสียงของคณะภัทรพระเกี้ยวสีฟ้าเบอร์ 2นะครับ 5 4 3 2 1จับเวลาครับ
พิธีกรอยู่ไหน พิธีกร พิธีกรอยู่ไหน พิธีกรอยู่ไหน
ชิ ชิ ชะชะ อ่า ฮู โอเค แนะนำตัวหน่อยดิ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ และสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวบดินทร์ที่น่ารักอ่ะทุกคนค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมนการช่อวิเชียรชื่อเล่นดาว หรือพี่ดาวหรือน้องดาว ดาวขาว ดาวสวย ดาวมหาลัย9 ร 9ค่ะ ผู้สมัครคณะประธานภัทรพระเกี้ยวสีฟ้าเบอร์ 2
คอนเซ็ปต์ที่ไลน์อ่ะ
คอนเซ็ปต์ของเราคือ Facebook F Faith ความศรัทธา ถ้าพี่ๆน้องๆทุกคนมีความศรัทธาในตัวพวกเรา งานที่ทำก็จะสำเร็จไปด้วยกัน A Ability ความสามารถบรรเลง ตัว C Celeb พวกเราจะคว้าดาวไปด้วยกันลุงนมจัดเต็ม E Express รวดเร็ว ถึงใจถึงแก่นแซ่บ B Believe แค่ทุกคนเชื่อใจกัน ทุกอย่างก็จะเรียบง่าย Yeah. O Opinion พวกเรายอมรับทุกความคิดเห็น แอดพินมา 235 FC ลูกมีลูกมี สุดท้ายนี้
เหลือเวลาอีก1 นาทีนะครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเราก็โอเค
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่และสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ให้เธอช่วยแชร์ จะไกลเท่าไร คิดถึงให้เธออ่านรักให้ดีสัก แบ่งปันทุกอย่าง เป็นสัญญา
ที่มาจากใจ ความฝันที่มีด้วยกัน พอเธอแล้วก็มาเป็นพันต้องมองต้องมอง ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ พอชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก ขยับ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 อย่ามองว่า love เลย love มัน love เลยลูกรักกันเลยกันเลยกัน love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ไปว่า love love you baby
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือทุกเสียงนะคะสำหรับวันนี้การแสดงของพวกเราได้จบเพียงเท่านี้ แต่กว่าพวกเราจะมาถึงตรงนี้ ยืนณตรงนี้ต้องฟันฝ่าและมุ่งมั่นและอดทน แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่ามีเพื่อนอยู่อีกหนึ่งคน ที่ไม่สามารถยืนอยู่ณที่เรายืนอยู่ ไม่สามารถที่จะมีโอกาสที่ใส่เสื้อกีฬาสี ไม่สามารถที่จะติด เข็มพระเกี้ยวหรือใส่เสื้อที่ปักคำว่าบอดอเธอคนนั้น ไม่สามารถ อยู่ตรงนี้กับเราได้ แต่สิ่งเดียวที่พวกเราจะทำให้เธอและอยากให้เธอรับรู้ ทุกคำร้องทุกทำนองทุกเสียงเพลง ที่เราจะมอบส่งผ่านกับบทเพลงนี้ที่เราจะมอบต่อไป และหวังว่าเธอคนนั้นจะเฝ้ารอดูและมองเราอยู่บนฟากฟ้าค่ะ
ครับคณะภัทรเกี้ยวเบอร์2นะครับ ใช้เวลาไป9 นาที 10 วินาทีนะครับ